สวัสดีครับกับเสาร์วันเสาร์เวลา6 โมงกว่าเกือบสิ7 โมงนะครับสิ7 โมงแล้วล่ะ นี่ก็ได้เลิกออกมาสูบน้ำใส่หญ้านะครับ ที่ว่าเคยลงคลิปไว้ หญ้าแพงโกลานะครับ เอาเดินทอมานะครับนี่เปิดน้ำเลยเดินทอมางอมา ตามทอเลยครับ ลงมาแปลงนี้ครับแปลงแรกครับที่เขาตัดไป โอ้ก็บอกเป็นแปลงแรกหรอกพอผิดที่ตัดไปรอบที่แล้วนะครับนี่ ที่บ่ทันได้ใส่จักเทียนะครับ นี่นะครับ ใส่ไปยังซี่เลยเนาะครับนี่ เห็นน้ำมั้ครับนี่จับผัก นี่เนาะครับเขาสิใส่ไปยังซี่แล้วขังไว้ยังซี่แล้วครับนี่สมมุติว่ามันเต็มพื้นที่แล้วเขาก็เอาปุ๋ยยูเรียหว่านเลยครับบัดทีนี้ปุ๋ยยูเรียหว่านบางๆนะครับหญ้ามันก็เริ่มยาวแล้วแต่ว่ามันน้อยอยู่หว่านบางๆผิวบางๆนะครับ เป็นน้ำบาดาลนะครับเนี่ยนะครับเบื้องบรรยากาศ สิเอาใส่แปลงที่ ตัดออกไปแล้วบ่ทันเคยใส่เนาะครับ ที่บ่ ตัดออกไปแล้วที่บ่ทันได้ใส่ก็ยังแปลงนี่นะครับ เขาอยากพาลงมาเลยนะครับนี่นะครับ เบื้องน้ำนะ นี่นะครับ ให้ไปเลยนะครับเพราะได้มีระบบสปริงเกอร์อย่างนะครับสูบลาดไปเลยครับแล้วก็เขาก็เฮ็ดมองทางระบายน้ำออกนะครับทางระบายน้ำออกไปแปลงอื่นนะครับ ซึ่งเขาเฮ็ดไว้ สองทางนะครับซึ่งทางนี้เดี๋ยวให้อย่างก่อนอันนี้เพิ่งเปิดนะครับ ก็เพิ่งได้ มันก็สิขังถ่วมจนว่า เท่าใดก็ตามระดับที่เขาเฮ็ดไว้นี่เนาะครับหม่องหนึงนะครับ ที่เขาเฮ็ดไว้ขออนุญาตใส่เท้านะครับ เท้าเหยียบ เขาไก่มันล่นลงไปนี่เนาะครับหม่องที่ว่าเขาอันนี้คือระดับน้ำที่ว่าสูงถ่วมแปลงแล้วนะครับ แต่ว่าหม่องที่เขาเสียให้มันไหลไปแปลงอื่นคือตรงนี้ครับรอยต่อแปลงครับ นี่นะครับช่องที่เขาเฮ็ดไว้นี่ครับนี่ครับ ช่องขนาดเท่าของรูหนูนี่ครับนี่นะครับไปนี่ละเนี่ย พอมันเต็มแปลง แปลงนี้จากด้านบนแล้วนะครับ มันก็สิไหลลงมานี่ ปุ๋ยตามที่ผมเคยใช้นะครับปุ๋ยเดี๋ยวเอาเรื่องปุ๋ยยูเรียให้ฟังเลยตอนนี้เลยก็ได้ ขันน้ำเต็มแปลงนี้แล้วมันสิไหลไปแปลงอื่นก็ตามผมสิหว่านปุ๋ยแปลงนี้เลยครับเนี่ยผมสิหว่านปุ๋ยแปลงนี้เลย คนบางคนสิว่าเอาปุ๋ยมันสิไหลจากแปลงนี้ไปแปลงนี้บ่ ตามที่ผมเบิ่งตอนนั้นที่ผมเฮ็ดเนาะอันนี้ที่ผมเฮ็ดเนาะ มันก็บ่ค่อยไหลเนาะครับเพราะว่าผมเคยเอาปุ๋ยแบบปุ๋ย1688แล้วเอาตายี่ห้อหนึ่งผมเคยเอาใส่ในโอ่งที่ว่าน้ำบาดาลผมถ้าจำได้ที่ผมเป็นโอ่งน้ำบาดาลผมต้องเอาขึ้นโอ่งก่อนเนาะครับ ผมเทลงเลยครับผมเทลงแล้วก็ ให้มันไหลมาน้ำนะครับเพื่อความหวังว่าสิให้มันไหลกระจายไปน้ำปลายน้ำไปฮอดใสไปฮอดหันบ่แม่นครับมันสิอยู่ ระหว่างแค่นี้ครับ สิอยู่ระหว่างน้ำลงที่แรกครับนี่ นี่แหละครับ ปุ๋ย หลังจากให้ไปเนี่ยปุ๋ยสีเขียวเฉพาะแต่อยู่หม่องนี้แหละครับเนี่ยเวิ้งเวิ้งที่น้ำลงหอดที่แรกนี่ครับบ่เกิน3 ก้าวครับ จากน้ำลงนี่ครับ สิให้มันไหลไปหอดสุดสายพุ่นบ่แมนครับบ่แมน อันนี้เป็นความเสียของผมนะครับ อันนี้บอกให้ฟังคือประสบการณ์ ผมก็เลยเข้าใจว่า ถ้าน้ำท่วมแปลงนี้แล้วปุ๊บ เฮาพอแล้วเฮาหว่านปุ๋ยเลยครับ มันสิไหลลงไปแปลงนี้กะหญ้าเฮาคือเก่าครับอย่าไปซีเรียสหญ้าเฮาคือเก่า ก็สิไหลลงมาแปลงนี้เนาะครับเฮ็ดระดับเนาะครับ ไหลลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ นี่นะครับ แปลงนี่ตัดออกไปเบิดแล้ว ก็สิไหลมาเต็มแปลงนี้ ตะกี้แปลงนี้นี่เปิดให้ลงนี่ครับเนี่ยแต่พอเอิญว่า นี่ปิดตาไปแล้วครับเฮ็ดระดับน้ำไว้แล้วเผอิญว่าตัดอยู่ครับแปลงนี่ตัดอยู่ห้อยพี่ท้ายตัดเมื่อวานนี่อันนี้ก็ว่าสิจงไว้ให้เพิ่นครับนี่ สิ จงไว้ให้เพิ่นตัดไปเฮ็ดพันธุ์ซะมันพอดีอยู่ เดี๋ยวเพิ่นสิมาเอาแล้วครับ หลังเลือกตั้งนี่แหละครับ หลังวันที่28เด้อ มื้อนี้วันที่เท่าไหร่ล่ะ จ้าครับหลังเลือกตั้งวันอาทิตย์นี่แหละครับ มื้ออื่นนี่แหละ เพิ่นก็สิมาเอาอาทิตย์หน้าจะพอเลยผมสิให้พี่ชายตัดส่วนแปลงนี่ครับน้อยๆนี่ครับ ตัดขึ้นไปแปลงตัดให้เหลือเป็นเครื่องเป็นเครื่องไปเพราะว่ามื้อนั้นสิจงไว้เพิ่นขายเพิ่นจองไว้ประมาณเกือบ500กิโลนะครับ อันนี้ให้สำหรับผู้ที่เพิ่นจองไว้เนาะครับ เพิ่นจองไว้ได้บ่แม่นว่า นี่แหล้ว คันสิมาจองว่า อันต่อไปข่อยจองไงเด้อแปลงนี่แปลงเจ้าสูบน้ำใส่อยู่นี่โอ้ ต้องเบิ่งก่อนเด้อครับว่า ตอนนั้นช่วงนั้นแล้วมันสิได้ปล่อยงัวหรือว่าสิได้ขังงัวผมก็บ่มีหญ้าให้งัวกินเด้อครับบ่แม่นผมสิปล่อย บ่แม่นผมปลูกหญ้าขายเด้อครับผมปลูกหญ้าให้งัวกินแต่ว่าผมแบ่งได้ให้ เกษตรกรเฮาคือกันครับ ก็พอแบ่งกันไปนะครับผู้ละ10สอบ20สอบ ก็เป็นช่วงนะครับเป็นช่วง มันอึดหญ้าก็ต้องเข้าใจผมเหมือนกันผมก็แบ่งบ่ได้คือกันนะครับ แต่ว่าก็มีหลายเจ้าอยู่ครับ ผมแนะนำได้นะครับถ้าเขามาถามเลยครับ ผมแนะนำได้ครับ แล้วก็นี่ครับสิมากลนตาน้ำตานี่ครับนี่หม่องผมเอาเสียมขุดไว้นี่สิกลนตาน้ำตรงนี้นะครับนี่เดี๋ยวแพนกล่องไกลๆกัน สิกลนให้มันทะลุลงไปตรงนี้เนาะครับนี่ ทะลุลงไปนี่ ทะลุลงมานี่มาแปลงนี่เนาะครับ พอมันเต็มแปลงนี้แล้วก็สิหว่านปุ๋ย อยู่ประมาณช่วง หม่องที่มันบ่งามครับนี่เบิ่งแผนนี่เบิ่ง รอบที่แล้วนะครับ ที่เขาเคยถ่ายเบิ่งแปลงนี้ ส่วนพุ่นนี่พ่อตัดแล้วครับนั่นแกนั่นพ่อตัดแล้วแต่ว่าแกทางนี้นะครับ แต่ทางนี้นี่ยังบ่ทันพ่อตัดนะครับเขาก็สิระบายน้ำลงมาแปลงนี้นะครับ เป็นจับระดับน้ำเอาเนาะครับ คันมันไหลเร็วเขาก็ ปรับขึ้นสูงอีกคันมันไหลคอยเขาก็คูณลงอีกเราพอมาถึงแปลงนี้นะครับเขาปล่อยระดับลงไปแปลงนี้นะครับ เอาเห็ดหอเฮาเห็ดรองน้ำไว้อยู่นะครับมันก็จะไปลงไปแปลงนี้จนเต็มหมดแล้วครับที่นี่แปลงนี้คือแปลงสุดท้าย เพราะแปลงนี้เป็นแปลงสุดท้ายนะครับมันก็ค่อยไหลลงไปเรื่อยๆเนาะครับ ไหลลงมาแปลงนี้แปลงนี้ขันเต็มแล้วก็จะได้ว่านปุ๋ยเนาะครับนี่แปลง พอมันเต็มแปลงนี้แล้วมันก็จะมานี่ครับตรงนี้ครับ เป็นปล่องระบายอยู่ครับระบายลงมาออกว่านี่ คือทุกแปลงนี่ที่เป็นขั้นคู่ขันไว้เนี่ยกะสิมี เขาเอื้อนนี่ยังล่ะ ถึงจะเป็นขั้นคู่กะสิมี ถึงจะเป็นขั้นคู่กะ สิมี ทางพายางเบิ่งมันก็สิไหลลงมาแปลงนี่ต้นนะครับถึงจะเป็นขั้นคู่กะสิมี เขาเอื้อนระดับน้ำแต่ระดับตาน้ำให้น้ำขวมมาได้นะครับ ในวงที่เขาจำกัดเนาะครับ จำกัดในที่นี้คือหมายถึงว่าจำกัดที่จะให้ มันไหลขามานะครับ เห็นนะครับ แปลงนี้ห้อยเพิ่นมาตัดมันก็จะไหลลงมาแปลงนี้ต่อครับ ส่วนหมู่นั่นกะเดี๋ยวค่อยสิให้ คือบ่ให้ก็เป็นอีกเรื่องนึงเนาะครับ เดี๋ยวรอเพิ่นอยู่ครับ มันพอตัดแล้ว คันเพิ่นบ่มาเอาผมก็สิตัดให้งัวเลยครับ พอมันไหลลงแปลงนี้แล้วผมก็จะได้หว่าน ปุ๋ยคือกันเนาะครับ คือภารกิจของมื้อวันเสาร์นะครับ สมมุติว่าแปลงนี้ไหลบ่ทันเดี๋ยวบอกก่อนมันมีตาน้ำอีกตาหนึ่งครับอยู่แปลงนี้ต่อขึ้นไปแปลงนั้นนะครับนี่ มันมีตาน้ำอยู่หมองหันตาหนึ่งไหลลงแปลงนี้ คันมันไหลบ่ทันมันก็จะมีหมองนี้ครับเพราะสามารถปล่อยลงมาแปลงนี้ได้เร็วรวดเร็วทันใจเลยครับ ที่ผมเฮ็ดจังซี่คือผม บ่ทันได้วางท่อเนาะครับวางท่อบ่ทันได้ ก็เลยบ่ทันได้ค่อยได้อันนี้ครับ น้ำมือเสาจังซี่ก็ย่างพาน้ำเลยนะครับหนูบ่ค่อย มีนะครับบ่เป็นหยังดอก ก็ระวังอยู่ครับแต่ว่าจังได๋ ก่อนนี้ก็เป็นหญ้าเนเปีย ที่อยู่ในป่าแพงโกลานะครับเบิ่งเอาเด้อครับผู้ใด ว่าปลูก น้ำกันเป็นจังไดหรือว่าจังไดนี่นะครับผมจับภาพให้เบิ่งเลย หญ้าเนเปียกับหญ้าแพงโกลาอยู่ในแปลงเดียวกันนะครับบ่คือหมู่นี้ครับหมู่นี้อยู่คันแท้ครับ เดี๋ยวเปิดน้ำผมสิเปิดน้ำลงแปลงนี้ล่ะ มื้อนี้ก็สิยาวจากคุณเลยครับเนี่ย เอาจากคุณ ลงมาแปลงนี้ลงมาแปลงนี้ ต่อแปลงนี้กับไปแปลงนี้สุดที่แปลงนี้ครับ สุดที่แปลงนี้ ก็บ่แน่กะคันมันได้เบิดมือก็ปล่อยลงไปแปลงคุณต่อครับ แต่ว่าส่วนมันสิไหลจากแปลงนี้ จนให้ฮอดแปลงสุดท้ายนี่ แปลงแรกนี่6 โมงเช้า6 โมงเช้านะครับ แปลงสุดท้ายนี่ประมาณ4 โมงแลง น้ำลงแปลงแรกตั้งแต่6 โมงเช้าจนฮอดแปลงสุดท้าย4 โมงแลงครับคิดเบิ่งเอาครับ น้ำ ป่ามันสิอันนี้เป็นได แปลงแรกนี่ก็ว่าสิย่างลงไปบ่ได้แล้วครับ มัน อิ่มน้ำคักแล้ว คือเขาบ่ได้เดินระบบท่อนะครับ อันนี้เป็นข้อเสียของเขานะครับ คันเขาเดินระบบท่อก็คือ ยางเปิดเลยครับ แปลงนี้เต็ม เปิดแปลงไม้แปลงนี้ไม้เต็มเปิดแปลงไม้จังซี่นะครับ ในความคิดเขาก็เสียจังสั่นแหละครับ บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ เดี๋ยวก็สิไปเอา หัวอาหารให้งัวกินครับ งัวฟังปุ่นปล่อยมาแล้วนะครับ บ่แน่ใจว่าสิขึ้นบ่มื้อนี้สินำเบิ่งอยู่ครับห้องเบิดมื้อนะครับงัวปีสะไพพูนฝากพุ่น บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ พูดคุยตอนเอาน้ำเขา เดี๋ยวสิพายางไปเบิ่ง ของน้ำลงอีก นะครับ มันก็สิไหลลงมาตาน้ำตานี่แหละเดี๋ยว สิถ่ายเบิ่งเรื่อยๆแล้วครับ เฮ็ดมันบ่แม่นเฮ็ด ผู้ใดทุนหลายก็เฮ็ดมือเดียวแล้วครับ ทุนหน่อยก็ค่อยเฮ็ดไปอาศัยแฮงเจ้าของไปนำครับ เงินเดือนก็บ่ได้หลาย อาศัยเงินเดือนเอา นี่นะครับ อาศัยเงินเดือนมาพัฒนาต่อยอดเอานะครับ นี่แหละ มันก็จะเริ่มเต็มแล้วครับ เริ่มทั่วแล้ว คลิปนี้ก็ซ้ำนี่ก่อนครับ บรรยากาศยามเช้าเดี๋ยวจะมาถ่ายเบิ้งอีกครับ เดี๋ยวผมไปเอาหัวอาหารให้งัวแล้วก็จะได้ปล่อยงัวครับ ผมสวัสดีครับ